ทำไม นายหน้า จึงแปลง มาเป็น Coach อสังหาริมทรัพย์กันมากมาย คำตอบก็คือ เป็น Coach นี่มีรายได้ประจำ จากการสอนครับ แต่เป็นนายหน้า อาจมีรายได้ ไม่แน่นอน อันนี้ไม่ใช่หมายถึง Coach ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะครับ Coach ดีๆก็มีเยอะครับ แต่ที่พูดให้ฟังเพราะว่าเราจะไปเชื่อ Coach ส่งเดชคงไม่ได้นะครับ ฟังแล้วก็ต้องไตร่ตรองให้ดี จะสักแต่เชื่อไม่ได้ บางคนชวนเราไป ลงทุนซะอีก อาจจะมีความผิดพลาดได้ถ้าเกิดเราศรัทธาจนมืดบอดนะครับ แต่นี่เป็นข้อสรุปที่เกิดขึ้นทั่วโลกครับ ว่าหลายคนแปลงตัวมาเป็น Coach เนื่องจากว่าสามารถที่จะมีรายได้ประจำมากกว่าการไปทำเป็นนายหน้า ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้มีรายได้ประจำก็ได้ แต่ถ้านายหน้าที่เก่งๆเนี่ยนะครับ สามารถเป็นทั้ง Coach ด้วย และสามารถที่จะ ทำการขายได้อย่างต่อเนื่องเป็นอย่างดี ไม่ใช่มัวแต่สอนกันลูกเดียวอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นนายหน้าที่น่าเชื่อถือ หลายคนก็ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ หลายๆท่านที่อยากจะทำงานเป็นนายหน้า ก็ควรที่จะได้เรียนรู้กับท่านเหล่านี้เนี่ยครับ จะได้สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจหรือได้ข้อคิดดีๆ หรือเป็นการไปทางลัด จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเรียนรู้จนเกินไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของเราที่เราได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็น สาระสำคัญมากกว่าการที่จะไปเที่ยวเชื่อ Coach อะไรต่างๆมากมาย เพราะลำพัง การเป็นนายหน้าก็ไม่ได้เป็นวิชาชีพที่สลับซับซ้อนเหมือนกับวิทยาการในการสร้างจรวดไปดวงจันทร์ ดังนั้นจึงไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าลึกซึ้งจนเกินไป แต่ ที่สำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสถานการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ